สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
คุณพี่ คุณพี่อ่ากิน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 กาแฟแม่มดของเราเออไปกี่กล่องละคะ
อัธพร ผมกินสองกล่องเข้ากล่องที่สามนี่แหละ
เออแล้วมีปัญหาสุขภาพอะไรคะ
โอ้ยผมเบาหวานมาหกสิบปีแล้วไปหาหมอจน โอ้ยจนไม่รู้จะไปยังไงต่อยังไงนะ
จ้ะ
อ่าหมอก็ปัดเอาว่าเอ้ยทำไมมันไม่ลงสักทีสองสามร้อยลุงว่าไปกินอะไรมาคนเรามันก็กินของธรรมดาเนี่ยเนาะกินมันต้องกินนะคน
อ่า หมดไปสองกล่องแล้ว
สองกล่องสามก็ได้กล่องที่สามก็ดีขึ้น
แล้ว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  ปัญหาสุขภาพเป็นไงดีขึ้นยังไง
ปัญหาสุขภาพก็ดีขึ้นนะ
อ่า
รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยแข็งแรงดีเบาหวานก็ลดลงตาก็สว่างขับรถกลางคืนก็ได้อะไรได้แต่ก่อนดูหนังสือไม่ได้ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือมากๆเลยด้วย
โอ้โห โอ้โห
ผมนิสัยเวลาอายุมากมาต้องอ่านหนังสือชอบอ่านหนังสือ
จ้ะ
มันเปลี่ยนแปลงมานะเป็นอย่างนั้นเป็นลักษณะนั้น
โอ้โห ผลลัพธ์ อืมผลลัพธ์ดีเยี่ยมมาก
พอมันกินกาแฟนี้ไปแล้วตามสว่างดีขึ้น
จ้ะ
ตามันก็ไม่แสบไม่อะไรก็ดูหนังสือก็ใส่แว่นดูหนังสือพิมพ์ก็ได้อะไรได้
จ้ะ
ก็ถือว่าโอ้ดีนะ
ค่ะ
สมชื่อแม่มดคอฟฟี่จริงๆของเขา
จ้ะขอบคุณค่ะคุณพี่
อืม อืม
ขอบคุณมากค่ะ